สวัสดีค่ะ
อลิสทำอะไรอยู่เนี่ย
อลิส อลิสทำไม
อลิสรื้อรถทำไม ขี้อะไรนะลูก ขี้ใคร ขี้ใครอะ
ขี้หมู
หรอ นะคะเห็นอัน ขี้มัน มีขี้ดำๆนะคะยาวๆเหมือนขี้งูนะคะอยู่เทิงรถเป็นแบบใหม่ๆเลย ก็เลยพากัน
ไม่ใช่ขี้งู ขี้ตุ๊กแก
ว่าหรอ ก็เลยพากันรื้อรถนะคะแล้วของบางหลายหนึ่งแบบ ญาติ นะคะมาหอนงาน ก็เลยรื้อเบิ่ง กลัว สั่นเบิด มันเลื้อยผ่านมาขี้หรือเปล่าแล้วมันก็ไป
หมอนไหม หมอนยาวไหม
อลิสมาถือกล้องให้แม่หน่อย แม่หยอกแม่หยอก นี่กล้องไม่โฟกัส อ่ะเราเก็บของเรียบร้อยนะคะ สรุปว่าบ่เห็นอหย่างนะคะ <laughs> ไม่ใช่หนูไปนอนแล้วมันเจอน่ะ
ฮะ
มันตัวเล็กแหละ
โอ้แต่ขี้ขนาดเลยดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้แบบ
พ่อไอ้สีจักหน่อยงานเด้
สนามแบบสุดยอดแห้งพี่น้อง
เห็นปักกันมากรถของหันนี่ คุณเห็นขี่ก้อนยาวๆนะก็ยังขี่งูนี่ ที่นอนนะครับ ยังขี่เลยพักกันมากรถของหันนี่ เอาของลงไป บ่เห็นครับ
ขี้ใหม่ๆเลยอ่ะ
เกียนก้อนยาวๆไหมครับดำๆก้อนยาวๆนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอานะ
คิดถึงไหม โอ้คิดถึงจังเลย ได้อะไรมากินได้อะไรมากิน
คืนนี้สงสัย
ฮะได้อะไรมากินอีกมายัง
พ่อถือช่วยหนูหน่อยได้ไหม
อีกมายัง
ต้องได้ไปลอยกระทง
วัน นี้อย่านอนเร็วนะ
แน่
เนาะ วันนี้ต้องดูหมอลำเนาะ อันเพื่อนไทยนะแหมคือดีแต่
<laughs>
เฮ็ดดีดี
จังหวะไห้บ่ดี
งูอยู่ไหนอะไรขี้งูอะไร
อยู่ทั้งรถพ่อ
เจองูไหมอุ้ยน่ากลัวน่ะ
หรือรถว่าหันเนี่ยบ่เห็นค่ะ
เอ้ยอลิสกลัวไหม
โอ้
ว้าย
<laughs>
ไม่ได้อยู่ในกระเป๋านี่หรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่
<laughs>
โอ้ปวดขาแล้ว
ปวดขาแล้ว
ขอนั่งได้ไหม ขอนั่งได้ไหมปวดขาเนี่ย มันเปื้อนแล้ว
<laughs>
โอ้ยปวดขาไป
ไปเดินมาเร็ว เอาของไปไว้ก่อน ดูเข่าหลุดแล้วนะแม่ใส่ให้มา
ปวดขาเจะนลกจะนลก
<laughs>
ยางเข้าเดี๋ยวก็นั่งยางเข้าเดี๋ยวก็นั่ง ขนาดเขานวดระวังรถนะหนูหนูหนู
ระวังนะรถนะลูก
ระวังรถนะลูก
ค่อยๆเดินลูก
คน
ปูสาด พี่น้อง มิกเราเสร็จหรือยัง อ่านมิกเรามาหรือยังดีค่ะ เอากระเป๋าไปไว้ก่อนลูก อันนี้แม่ก็ แบกกระเป๋านะคะก็ถือน้ำอลิสมาเร็วแม่ จับหนูไม่ได้ ไปลูกปะ ไปลูกมา โอ้สะอ่อนสะอ่อนสนามแม่งค่ะพี่น้อง ฮะ กลัวรถ
แม่ถือให้หน่อย
แม่ถือไม่ได้อะแม่หนัก แม่ไม่ได้หนักแม่ไม่มีมือถือลูกหนูถือก่อนได้ไหม เพิ่นหนักกระเป๋ายายเพิ่นนะ กระเป๋าคุณยายอลิสกระเป๋าเสบียงนม น้ำเพิ่น มาลูกมา เดินตามแม่มา ตามแม่มา ตามมาเร็ว พ่อมาช่วยลูกหน่อย พี่มอสมาช่วยลูกหน่อย มันหนัก บอกพ่อติดเข่าให้ใหม่น่ะ
เกินมาหนับ มันจะมีกา มันอยู่เกิดกายังมา น้ำกายเย็นนะเพื่อตะกี้กายลำบันแม่มา
ติดเข่าให้ใหม่น่ะ
บวชจะเป็นบวชแบบ ต่อยาว
ไอ้พื้นข้างนอกพี่บอกว่าไม่เป็นไรใช่ไหมแต่พื้นตรงนี้แตกเต็มๆเลยนะเขาอะอลิสใส่ไว้เลย ว่าไงลูก
ไม่รู้ใครอ่ะ
ฮะ ลุงชัยอยู่ตรงนู้นหนูคิดถึงลุงชัยเหรอ
ไม่อยากภูเขาสวยมาก
โอ้สวยมากเลยท้องฟ้าสวยมากนะคะ วันนี้เขาอยู่อย่างกับคลองตะพานหินนะคะอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์เนาะค่ะ พี่น้อง อากาศพอดีนะคะบ่ร้อนบ่หนาว พี่ยาวสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ยาวเร็ว <laughs> มันมาท้องฟ้างามงามมีดีตลอดค่ะพี่น้อง
น้ำมาลูกเดียวหรอก เราอยู่นะ
มื้ออื่นเราก็ไป แก่งคอยสระบุรีนะคะ แล้วก็ สวนน้ำดีๆ อะไรลูก เดี๋ยวแม่ทำให้ ยิ้มหวานน่ะ สวัสดีค่ะพี่ก่อน
สวัสดีค่ะ ทำอะไรคะ กินข้าวหรือยัง
กินแล้วค่ะ <laughs> ราคาบัตรหนูบ่แน่ใจว่าจักบาทนะคะ แต่ สะออนแต่สนามจัดนี่ดีดีครับพี่น้อง ไปค่ะเดี๋ยวอาทิตย์ไม่เอาไม่ไปดึงเดี๋ยวเลือดไหลนะ เดี๋ยวคลิปนี้หนูฝากไปซ้ำนี้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ